ในคลิปที่แล้วที่เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับสินค้าแปลกๆในประเทศญี่ปุ่นทำไปทำมาจ้าไปเจออีกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายแมตต์เบเนคัตโตเป็นนักพัฒนาเป็นนักประดิษฐ์อะไรอย่างนี้เขาชอบสร้างนั่นสร้างนี่เป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาอย่างมากแล้วก็การที่เขาสร้างสินค้าแปลกๆขึ้นมานั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขามีการมีงานทำรายได้อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ว่าสินค้าที่ทำมันนั้นจะเป็นอะไรบ้างวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าสินค้าที่เขาสร้างขึ้นมานั้นจะแปลกแล้วก็งงเพี้ยนแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลย 1. กระถางต้นไม้ประดับรถคือนายแมทเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่ารักธรรมชาติรักโลกมากขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบบางทีติดไฟแดงรู้สึกงอมๆเหงาๆก็เลยไม่รู้จะทำอะไรมั้งไปนั่งคิดวิธีทำให้ตัวเองไม่เบื่อนั่นคือการสร้างกระถางต้นไม้แล้วก็มาติดที่ประตูรถของตัวเองเขาบอกว่าเวลารถติดไฟแดงหรือว่ารถติดหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถลดกระจกลงแล้วก็เอาน้ำที่เขามีมาในรถเนี่ยสามารถใช้รดน้ำต้นไม้ได้เขาบอกว่าสิ่งที่เขานำมาเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าการรดน้ำต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเราสามารถใจเย็นได้แล้วก็ save โลก save world ด้วยถ้าจะขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ปั่นจักรยานวะ 2. ผ้าม่านปิดหน้ากล้องคือนายแมทเนี่ยเขาเป็นพนักงานบริษัทมั้งแล้วแบบว่าต้องประชุมผ่านวิดีโอคอลตลอดเวลาซึ่งบางครั้งนายแมทจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือว่าลุกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนว่าการที่เขาลุกไปนั่นไปเนี่ยคนที่อยู่ในกล้องเนี่ยสามารถมองเห็นเขาได้ฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดปัญหาในการสร้างม่านขึ้นมาตัวหนึ่งเอาไว้ปิดหรือว่าเบรกตอนที่เขาลุกไปที่อื่นการคนอื่นรู้ว่าเราไปทำอะไรหรือว่าไปไหนทำเองไม่พอนะจ๊ะทำขายด้วยจ้าว่ากันว่าราคาก็ไม่ได้แพงด้วยก็เชื่อแหละว่าช่วงนี้เราต้องเรียนออนไลน์เนาะไอ้เจ้านี้อาจจะมีความสำคัญก็ได้เอาเป็นว่าถ้าอยากใช้ก็ไปหาซื้อกันเองแล้วกันเนาะในแมทขายอยู่ 3. รองเท้าแตะเซลฟี่คือมีไหมแบบหลายครั้งเราไปเที่ยวที่ไหนคนเดียวแล้วเราแบบไม่รู้จะให้ใครถ่ายรูปให้แล้วแบบถ้าเอามือถ่ายเงี้ยมุมกล้องมันก็ใกล้หน้าไปหน้ามันก็บานใช่ไหมนายแมทก็เป็นคนหนึ่งเว้ยที่เจอปัญหาแบบนั้นเขาแก้ปัญหาโดยการสร้างรองเท้าขึ้นมาคู่หนึ่งโดยรองเท้าทุกคู่ของเขาเนี่ยสามารถปักมือถือลงไปได้อย่างพอดีเป๊ะหลักการก็มีอะไรมากหรอแกเปิดมือถือตั้งเวลาย้อนหลังแล้วก็เสียบไว้แล้วก็รอมันถ่ายรูปแค่นั้นแหละก็จะได้รูปละราวกับว่ามีคนถ่ายให้คือดูแล้วมันก็ดีอ่ะดูเก๋ๆเอาเป็นว่าใครที่แบบว่าไม่มีใครถ่ายรูปให้ก็ลองใช้วิธีนี้ดูแล้วกันเนาะ 4. กระเป๋าใสมีหลายครั้งใช่ปะล่ะที่แบบว่าเราเก็บของไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วแบบหาไม่เจอแบบโอ้ยยุ่งยากกับชีวิตมากนายแมทก็เป็นคนหนึ่งในนางที่เจอปัญหาแบบนี้นางแก้ปัญหาด้วยการที่แบบว่าสร้างกางเกงขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าใหม่จากที่แบบเป็นกระเป๋าผ้าใช่ไหมก็เปลี่ยนให้เป็นกระเป๋าพลาสติกแบบใสๆที่แบบเราสามารถมองเห็นจากข้างนอกได้ถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าก็เพื่อแบบว่าป้องกันการหาของที่แบบยุ่งยากถ้าเราสามารถมองทะลุเข้าไปได้เนี่ยแน่นอนว่าเราจะหาของง่ายขึ้นคิดแค่นี้แหละครับทำเลยอย่างว่าแหละทำไม่พอทำขายด้วยก็ถือว่าเป็นไอเดียที่แบบบรรเจิดดีเหมือนกันใครเป็นคนที่หาของไม่ค่อยเจอลองสักตัวไหมล่ะ 5. แฟชั่นของนายแมทเคยไหมแบบว่าบางทีกางเกงเราคือกระเป๋ามันเยอะแยะไปหมดเราก็เก็บนั่นเก็บนี่แล้วบางครั้งอ่ะมันเยอะเกินไปเวลาหาของก็หาไม่เจอไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน บางทีแบบว่ามองไปมองมาเฮ้ยกระเป๋าใสๆอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่านายแมทก็เลยคิดใหม่ว่างั้นก็ลงเป็นกระเป๋าเหมือนเดิมดีไหมแต่ว่าอาจจะเขียนป้ายติดไว้เลยว่าอันนี้คือกระเป๋าอะไรเช่นตรงนี้คือตำแหน่งของโทรศัพท์มือถือตรงนี้คือกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งนายแมทบอกว่าทำแบบนี้คือมันดีมากเพราะว่าเราสามารถจัดของได้ง่ายขึ้นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยคือดีไปหมดเอาเป็นว่าใครชอบเก็บของไม่เป็นที่เป็นทางก็ลองไปหาซื้อใช้กันดูเผื่อมันจะดีสำหรับคุณก็ได้นะจ๊ะเรื่องที่6นาฬิกาแบ่งโซนอาหารและเครื่องดื่มเฮ้ยอันนี้คิดว่าน่าจะดีมั้งเป็นระเบียบวินัยดีคือเราหลายคนน่าจะเคยเจอที่แบบว่าอยากจะกินนั่นกินนู่นกินนี่ไปเรื่อยนายแมทก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกว่ากินมากๆเนี่ยมันก็จะอ้วนร่างกายก็จะเผาผลาญไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะนายแมทก็เลยแบบว่าไปสร้างนาฬิกาขึ้นมาเรือนหนึ่งนาฬิกาเรือนนั้นสามารถบังคับให้เรากินได้อย่างตรงเวลาเช่นระหว่างเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันเนี่ยต้องกินพวกนมเท่านั้นซึ่งหลังจากนั้นสามารถกินอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่สร้างวินัยให้กับเราดีทีนี้นาฬิกาจะไม่เป็นผลเลยนะถ้าแบบว่าเราแบบแอบกินจุกกินจิกเอาเป็นว่าอยู่ที่ใจด้วยไม่ใช่เวลาอย่างเดียวเนาะ 7 การทักทายด้วยสินค้าของนายแมทบ้านเราอะเนาะเวลาทักทายใครอย่างเงี้ยจะต้องยกมือไหว้สวัสดีใช่ไหมแต่ว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาต้องแบบจับมือหรือว่าเราเรียกว่า shake hand ทีนี้ช่วงนี้โควิด -19 ไงมันระบาดอยู่จับมือก็คือแบบระแวงอะไรอย่างงี้นายแมทหัวหมอจ้าก็เลยไปสร้างที่ shake hand ขึ้นมาเป็นด้ามไม้แล้วก็มีมือปลอมมาเสียบอยู่บริเวณปลายไม้เวลาเจอใครก็แค่แบบเรายื่นเขายื่นเอามา shake hand กันก็เก๋ๆไปอีกแต่ก็น่าคิดแหละว่าใครจะแบกไปทุกที่วะแต่ก็ไม่แน่เนาะอาจจะมีก็ได้เนาะเพื่อความปลอดภัยแต่โชคดีเป็นคนไทยเนี่ยยกมือไหว้ง่ายที่สุด 8 สนับมือกินกล้วยปกติแล้วถ้าเราจะกินกล้วยก็แค่แบบปอกเปลือกกินกล้วยก็คือจบใช่ไหมนายแมทบอกว่ากินกล้วยแบบนี้คือมันเชยมันเบเบเราต้องสร้างอรรถรสใหม่ในการกินนั่นคือไปสร้างสนับมือมาจ้าอย่างแรกเราต้องเอากล้วยเนี่ยมาเสียบไว้ในสนับมือก่อนแล้วก็ปลอกเปลือกแล้วก็สวมนิ้วแล้วก็กินเข้าไปบางคนถามว่าเอาแล้วทำทำไมนายแมทบอกว่าทำแบบนี้ก็เป็นเพราะต้องการสร้างแรงดึงดูดกับคนรอบข้างนางบอกว่ากินกล้วยธรรมดาคนรอบข้างเขาไม่มองเลยต้องทำแบบนี้โลกใบนี้จะได้จำเราเป็นว่าใครอยากกินกล้วยแบบใหม่ก็ลองแบบนายแมทดูก็ได้นะเผื่อแบบได้ค้นพบตัวเองว่าโอ้ฉันชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่หลายคนอาจจะอยากได้แบบนี้ก็ได้จริงปะล่ะเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเรื่องราวสินค้าของนายแมทที่แบบมีขายจริงในโลกออนไลน์แล้วก็มีคนซื้อจริงๆด้วยนะเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย